ช่ำๆกันไปกับสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะพาไปเช็คอินในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ถือเป็นแลนด์มาร์คที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้คุณภราดร ณ นครจะพาไปเช็คอินที่ไหน บอกเลยค่ะว่าสายเที่ยวสายชิลสายท่องเที่ยว ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนเที่ยวเป็นค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้การันตีว่ามีดีมามากกว่า 10 ปีครับ และยิ่งตอนนี้ก็มีเมนูดี เมนูเด็ดๆ เพิ่มเติมเข้ามาอีกมากมาย ยิ่งทำให้น่าชิม น่าลิ้มลองเป็นอย่างมากครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือคนเที่ยวเป็นนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านครับมาทานของอร่อยอีกแล้วครับที่ร้านกินเตี๋ยวกันครับร้านอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวนะครับคุณผู้ชมที่นี่อาหารหลากหลายเมนูนอกจากก๋วยเตี๋ยวก็มีอีกหลายอย่างด้วยกันที่น่าทานนะครับและที่สำคัญครับก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นราคาแค่18 บาทคุณฟังไม่ผิดครับก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นราคา18 บาทที่นี่กินเตี๋ยวกันไปดูว่าหน้าตาอาหารจะเป็นอย่างไรนะครับไปชมฮะ
กินเตี๋ยวกัน ชื่อนี้อาจจะคุ้นหูผ่านตาใครมาบ้างแล้วนะครับ ด้วยมาตรฐานความอร่อยที่บอกต่อ อย่างวันนี้ที่พามาชมมาชิมกัน ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาของร้านกินเตี๋ยวกันณยูเนียนมอลล์ชั้น 4 5 แยกลาดพร้าวนี่เองครับ
นอกเหนือจากที่ร้านนี้จะมีก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีแล้วนะครับคุณผู้ชมอีกเมนูหนึ่งครับที่ผมอยากแนะนำนะครับนี่คือข้าวอบตกหมูฮะที่นี่เขามีสูตรพิเศษครับก็คือใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับมาอบกับข้าวนะครับแล้วก็โปะหน้าตาอย่างนี้ครับพร้อมกับมีท็อปปิ้งต่างๆไม่ว่าเป็นไข่ต้มหรือว่าแคบหมูนะครับอยู่ในชามเดียวกันนะครับน่าทานทุกอย่างครับแล้วก็ต้องทานคู่กับนี่ครับต้มแซ่บหมูสับนะครับอันนี้รสชาติจะคล้ายเล้งครับแต่เป็นต้มแซ่บหมูสับครับทานคู่กันกับข้าวอบตกหมูอร่อยมากๆครับแนะนำครับร้านนี้ถือว่า หาทานได้ยากแล้วก็อร่อยจุดเด่นเลยครับ นอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวนะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณอุ๋มอิ๋มโสจินนันท์นะครับเจ้าของร้านกินเตี๋ยวกันนะครับสวัสดีครับคุณอิ๋มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดานสวัสดีค่ะ
ร้านนี้อลังการไม่เบา มากๆทีเดียวพอได้แหละ
ไม่เบาค่ะแต่ราคาเบาๆ
ราคาเบาๆราคาเบามากบอกก๋วยเตี๋ยวราคาเริ่มต้นแค่18 บาทนี่
<laughs> ใช่ค่ะถ้าเป็นชามเล็กแบบนี้ค่ะเริ่มต้นที่18
อ๋อแบบนี้เนาะ
บาท
แต่เห็นบอกร้านเราเนี่ยเปิดมากว่า10 กว่าปีแล้วแสดงว่าคือนั่นแหละคือเวลาในการการันตี
ถ้า ใช่ค่ะ
เริ่มยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าที่นี่เป็นสาขาแรกเลยที่อยู่ในมอก็คือเปิดประมาณปีนี้13ปีแล้วค่ะเข้าปีที่13ปีแล้วใช่แล้วค่ะสมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบางทีเราต้องไปทานข้างนอกในห้างยังไม่ค่อยมีเนาะถ้ามันสมัยก่อนนู้นนะคะเราก็เลยอยากเอาความสนุกในการกินก็เลยเป็นจุดเริ่มว่าเออมันน่าจะไปได้ค่ะในตอนนั้น
ครับ 13ปีละ โอ้ ครับ ที่สำคัญนะครับเด็กๆเข้ามาทานกันเยอะบางคนเนี่ยก็มาทำงานพาร์ทไทม์นี่ด้วย
อย่างเราเปิดมา10กว่าปีแล้วเนาะความภาคภูมิใจของเราอย่างหนึ่งก็
ครับ
ในภาษาคนทำธุรกิจอะค่ะมันไม่ใช่แค่ยอดขายอย่างเดียวมันก็มีอีกหลายมิติที่เราแบบทำให้เราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้อย่างเช่นว่าเราก็จะได้มีน้องๆพาร์ทไทม์ค่ะหมุนเวียนเข้ามาช่วยทำงานในวันเสาร์อาทิตย์หรือหลังเลิกเรียนเป็นค่าขนมเป็นอะไรไปแม้กระทั่งบางคนก็คือตั้งแต่เด็กจนเข้ามหาวิทยาลัยก็ยังทำกับเราอยู่
อืม อืม ครับ อืม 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 อืม
เหมือนแบบว่าก็เป็นความภูมิใจของเราว่ามันก็ ธุรกิจของเราเล็กๆน้อยๆก็สร้างงานสร้างอาชีพช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวได้อีกหลายๆครอบครัวค่ะ
อย่าลืมครับทานที่นี่ครับนอกเหนือจากความสุขอิ่มอร่อยเนี่ยผมว่าน่าจะได้อิ่มใจด้วยแหละ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะการส่งต่อนี่แหละมีคนมาทำงานด้วยมีคนได้เอาไปเรียนหนังสือด้วย
ใช่ ค่ะ
สุดท้ายครับฝากอะไรกับทุกท่านครับว่ายังไงบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะก็ขอฝากร้านนะคะกินเตี๋ยวกันนะคะตอนนี้มี2สาขาค่ะที่ยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวชั้น4แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B1 นะคะ
ครับ
ก็ เราเป็นร้านที่อยากให้เป็นทางเลือกของคุณลูกค้าถ้าอยากทานก๋วยเตี๋ยวอยากทานข้าวในราคาที่ไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็เรารู้สึกว่าเราจริงใจค่ะวัตถุดิบที่เราเลือกสรรมาเรามั่นใจว่าของเราคุณภาพดีก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ
อืมอืม อืม อืม ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับคุณอุ๋มอิ๋มครับที่ให้เกียรติได้พูดคุยแล้วก็นำเสนอของอร่อยดีๆให้กับผู้ชมได้
ค่ะ
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการทานกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ